อันนี้คือ พระนางพญาพิษณุโลกครับผม นี่เนื้อตะกั่ว สนิมแดงครับผมเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับดูครับเพื่อนดูครับ เดี๋ยวส่องให้ดูครับผมดูนะครับ เพื่อนดูครับว่าสวยขนาดไหนครับผม เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพระกรุครับผม นางพญาพิมพ์เขาโค้งครับ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับผม ดูครับ อันนี้อยู่ในกรอบครับผมในกรอบครับ ผมไม่อยากแกะกรอบครับอยากให้เขาอยู่เดิมๆครับอยาก ให้นางพญาอยู่แบบกรอบเดิมๆครับผมดูครับ เพื่อนดูสนิมครับ เห็นไหมครับ สนิมครับ โอ้ดูชัดครับผม เอาดูแค่นี้พอครับผม ดูครับ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่คือสนิมครับผม สนิมแดงครับผมดูครับ ดูครับผมเพื่อนดูครับ นี่เห็นไหมครับผมสนิมแดง สนิมแดงครับผมดูครับ สวยงามครับผม ดูครับเนื้อตะกั่ว สนิมตะกั่วสนิมแดงครับดูครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังการงานสร้างมากเลยครับดูครับ นี่ครับสนิมเก่าเขาออกแดงสาดๆม่วงๆครับ แต่ว่าถ้าสนิมใหม่ก็ออกขาวเหลืองๆส้มๆแสดๆประมาณนี้ครับดูครับเห็นไหมครับสนิมใหม่ขึ้นเต็มเลยครับผม ดูครับเพื่อนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ดูสนิมใหม่ครับสนิมใหม่สนิมเก่าครับผมสนิม ใหม่เข้ามาทับถมสนิมเก่าครับผมดูครับ ดูครับ เห็นไหมครับนี่เทข้างหลังครับผมดูครับ นี่การเทครับผมดูครับเพื่อนเห็นไหมครับ นี่ครับการเทครับแหมเทข้างหลังครับเหมือนพระกูท่ากระดานครับผมดูครับนี่การเทครับผม เทครับเทด้านหลังครับผมเดี๋ยวขยายด้วยดูครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ จะเห็นเท่าไหร่ไม่รู้ครับผมดูครับ พยายามให้เพื่อนเห็นครับเห็นเนื้อที่สวยครับผม ดูครับ ดูเห็นไหมครับ ดูครับ เสียดายครับอยู่ในพลาสติกครับผมเสียดายมากครับผม ดูครับได้แค่นี้ครับผมดูครับ สวยงามจริงครับจะขยายให้ดูทีครับผม นี่ครับเพื่อนดูครับเห็นไหมครับ นี่มีความเหี่ยวฉ่ำครับดูครับ นี่ ขาวเหลืองส้มแสดแดงครับ เพื่อนดูครับ ขาวเหลืองส้มแสดแดงครับดูครับ นี่คือธรรมชาติครับ ธรรมชาติของเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ หายากครับถ้าขึ้นแบบนี้หายากครับ แต่ถ้าขึ้นเนื้อตะกั่วเหมือน พระเนื้อตะกั่ว ที่เป็น เม็ดข้าวเม่าของพระวิจิตรนะครับเห็นไหมเนื้อตะกั่วใหม่ๆเขาจะออกแบบนั้นนะครับเขาจะไม่ขึ้นสนิม ขาวเหลืองส้มแสดแดงอย่างนี้ครับดูครับ ตะกั่วใหม่ๆครับผมเขาจะไม่ขึ้นสนิมแดงขนาดนี้ครับแต่บางองค์ก็ขึ้นไขวัวครับไขวัวขาว ครับผมบางองค์ครับ แต่องค์นี้น่าจะผสมตะกั่วเยอะครับผม ก็เลยเป็น ตะกั่วสนิมแดงครับผม แต่ถ้าเป็น ผสมดีบุก ถ้าดีบุกเยอะก็เป็น ตะกั่วชินเงินครับผม อันนี้น่าจะเป็น ตะกั่วเยอะครับผม ตะกั่วเยอะเลยออกเป็นสีแดงครับ แดง สนิมแดงครับผมดูครับ อันนี้ครับผม